วันนี้เราจะมาสอนทำขนมปังทอดไส้หมูหยอง อุปกรณ์มีดังนี้ วิธีทำนำขนมปังมารีดให้แบน และใส่หมูหยอง นำถ้วยหรือภาชนะที่เป็นทรงกลม วางทับ กดให้แน่นและนำมีดมาตัดขอบออก และเราก็จะได้ขนมปังดังวิดีโอ อันดับแรกตอกไข่ใส่ในถ้วย และนำส้อมมาตีให้ไข่แตก นำขนมปังที่เราทำไว้ออกจากถุง นำคอร์นเฟลกมาเทใส่ในถุง และตำหรือทุบให้ละเอียด ทุกคนสามารถใช้วิธีการตำ การปั่น หรือทำอย่างไรก็ได้ให้คอร์นเฟลกของเราละเอียด และนำขนมปังไปชุบกับไข่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่ ชุบให้ทั่วเลยนะครับทุกคน และนำไปชุบกับคอร์นเฟลก ทาทาแปะแปะ ทำให้มันติด หรือจะชุบอีกแล้วก็ค่อยมาแปะอีกก็ได้ ตั้งกระทะและรอให้น้ำมันเดือด เปิดไฟกลาง ค่อนมาทางแรง และนำขนมปังของเราลงไปทอด เวลาทอดทุกคนพยายามอย่าพลิกบ่อย เพราะมันจะอมน้ำมันและคอร์นเฟลกจะหลุดออกจากขนมปัง ทอดไปเรื่อยๆจนขนมปังมีสีเหลืองทอง นำขนมปังที่ทอดมาพักไว้รอให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วครับ ขนมปังทอดไส้หมูหยอง เราจะมาฉีกดูไส้ข้างในกันครับ ไส้เยอะมากเลย กรอบน่ากินมาก เป็นยังไงกันบ้างครับกับขนมปังทอดไส้หมูหยอง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย